แห่แชร์ประโยคเด็ดชมพู่พูดแซ่บในสถานการณ์ชนชั้นอภิสิทธิ์ทำโควิดป่วนประเทศ โซเชียลนะครับแห่แชร์คลิปและภาพประโยคเด็ดของชมพู่ อารยาครับหลังประเทศไทยนั้นต้องเกิดความวุ่นวายหวาดผวากับโควิด-19 อีกครั้งหลังมีเหตุการณ์ตรวจพบลูกคณะทูตบินเข้าประเทศไทย โดยตรวจพบว่าติดโควิด-19 ตั้งแต่สนามบินแต่ได้รับการยกเว้นโดยให้ไปกักตัวที่สถานทูตสุดท้ายนั้นกลับออกไปพักที่คอนโดกลางกรุงไม่มีการกักตัวรวมถึงกรณีของทหารอียิปต์ติดโควิด-19 ไม่ยอมกักตัวออกไปเที่ยวป่วนจังหวัดระยองจนวุ่นวายขณะนี้ต้องปิดทั้งโรงแรมปิดห้างปิดโรงเรียนกว่า100โรงเรียนแถมวุ่นวายลามไปถึงจังหวัดอื่นๆด้วยเช่นบุรีรัมย์พัทยา ล่าสุดนั้นโลกโซเชียลครับมีการแชร์คลิปตอนหนึ่งที่ชมพู่ อารยาครับรับบทเป็นเรยาในละครดังดอกส้มสีทองที่ตัวละครนั้นครับได้พูดถึงลูกทูตไว้อย่างเผ็ดมัน จนชาวเน็ตนะครับและคนบันเทิงแห่คอมเมนต์เข้ากับสถานการณ์ตอนนี้ได้ถึงอารมณ์จริงๆครับ อย่างเช่นบอกว่าเรยาช่วยไปบอกท่านๆทั้งหลายให้หน่อย โอ้ยเนาะเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้แท้แฮชแท็กคงติดมาแล้วจะเอามารักษาในบ้านเราแน่ๆแฮชแท็กแย่มากนะทุกคนคนพวกนี้ไม่เคารพกติกาแฮชแท็กกำลังจะดีแล้วเชียว แฮชแท็กรุงสีแตกเพราะคนแบบนี้แหละ แฮชแท็กยิ่งกว่าหนอนบ่อนไส้แฮชแท็กเศร้าแหงเป็นต้นครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ